สวัสดีครับน้องๆ ต่อไปนะครับ ก็คือความต่อเนื่องของฟังก์ชันครับ ความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ จะมีความต่อเนื่องอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือความต่อเนื่องแบบจุดนั่นก็คืออันที่เรากำลังจะเรียนตอนนี้ แล้วก็ความต่อเนื่องแบบ ช่วงนั่นเองครับ เรามาเริ่มกันที่ความต่อเนื่องแบบจุดนะครับ ความต่อเนื่องแบบจุดนะครับ จะมี 3 กฎสำคัญหลักๆนั่นก็คือกฎข้อที่ 1 นะครับ fa ต้องหาค่าได้ครับ กฎข้อที่ 2 ลิมิตฟังก์ชัน เมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับ จะต้องหาค่าได้ ซึ่งข้อนี้สำคัญมากก็คือมันจะต้องลิมิตทางซ้ายเนี่ยจะต้องเท่ากับลิมิตทางขวานั่นเองครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับลิมิตของฟังก์ชันเนี่ยจะต้องเท่ากับ fa หรือข้อ 1 จะต้องเข้ากับข้อ 2 นั่นเองนะครับ เรามาลองดูตัวอย่างกันนะครับ สมมติข้อนี้นะครับ ที่มีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่มี เขาเรียกอะไร มีช่วงที่แบบเป็นจริงมีค่าของมันเนี่ยในแต่ละ ฝั่งอยู่ อันนี้ก็คือเมื่อมันเนี่ยเมื่อ x เนี่ยมากกว่า 1 ใช่ไหมครับ เมื่อ x น้อยกว่า 1 แล้วก็เมื่อ x เท่ากับ 1 ใช่ไหมครับ อันดับแรกข้อ 1 นะครับ เราก็ต้องหา f1 ขึ้นมาก่อน f1 f ที่เท่ากับ 1 ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปหาเครื่องหมายเท่ากับ มันมีค่าเท่ากับ 1 พี่ก็จะมาเขียนว่ามันเท่ากับ 1 ใช่ไหมครับ สำหรับข้อที่ 2 พี่จะหาลิมิต ใช่ไหมครับ พี่ก็ต้องมาดูกันว่าทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยจะเท่ากันหรือเปล่า อันดับแรกเริ่มที่ทางซ้าย ทางซ้ายก็คือน้อยกว่าใช่ไหมครับ ก็ต้องเลือกอันนี้ ก็คือ5ลบ 2a 5ลบ 2x แล้วก็แทน 1 ลงไปใน x ใช่ไหมครับ ก็เป็น 1 ก็เป็น5ลบ2ก็เป็น 3 ทางขวานะครับ ก็ต้องมากกว่าใช่ไหมครับ พี่ก็ต้องเลือกอันนี้ก็คือ x บวก1นั่นเอง แล้วคราวนี้พี่ก็แทน 1 ลงไปใน x แล้วก็1บวก1ก็เป็น 2 ซึ่ง3เนี่ยไม่เท่ากับ2ใช่ไหมครับ ก็คือลิมิตทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยไม่เท่ากัน เราก็เลยสรุปได้ว่า f(x) เนี่ยไม่มีความต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ 1ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เรามาลองทำกันดูนะครับ ข้อนี้นะครับเขาถามว่า f เนี่ยจะมีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 2 หรือเปล่า อันดับแรกเราก็เลยต้องเริ่มที่ข้อ 1 นะครับ นั่นก็คือ f 2เนี่ยมีค่าเท่ากับ เราก็จะแทน 2 ลงไปในตัวที่มันมีเท่ากับนะครับ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมข้างล่าง ก็จะเป็น2กำลัง3ก็คือ 8นั่นเอง แล้วก็ข้อ 2 นะครับ ลิมิต x เข้าใกล้ 2 ทางซ้าย ทางซ้ายใช่ไหมครับ มันต้องน้อยกว่าใช่ไหมครับ x ต้องน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกสมการนี้ก็คือ x กำลัง2บวก4 ซึ่งเราก็แทน 2 ลงไปก็เป็น 2กำลัง2บวก4ก็คือ4บวก4เท่ากับ8นั่นเอง ลิมิต x เข้าใกล้2ทางขวาครับ ทางขวาเราก็ต้องเลือกมากกว่าใช่ไหมครับมันก็จะเป็น x กำลัง3แล้วก็จะได้เป็น2กำลัง3ก็เท่ากับ8ซึ่ง2ตัวนี้เท่ากันแปลว่ามันทำให้ลิมิต f(x) เนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้2เนี่ย เท่ากับ8ด้วย ใช่ไหมครับ แล้วข้อ3นะครับ ลิมิตตัวเนี้ย ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2เนี่ย เท่ากับ f 2แล้วก็เท่ากับ8ใช่ไหมครับ ดังนั้น ฟังก์ชันเนี่ย มีความต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ2นั่นเอง เราสรุปง่ายๆอย่างนี้เลย ง่ายไหมเอ่ย ข้อต่อไปนะครับข้อ3ก็เหมือนกันเลยครับแต่ข้อนี้จะเหมือนกับข้อข้างบนเลยแต่ข้อนี้จะไม่มีช่วงใช่ไหมครับเราก็ทำไปเลยครับนั่นก็คือเริ่มจากข้อ1 f 2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือ2กำลัง2เป็น4 4บวก4เป็น8ใช่ไหมครับ ข้อ2แล้วก็ลิมิตฟังก์ชันมันไปเลยครับก็คือ x กำลัง2บวก4ซึ่งเราจะเห็นว่ามันง่ายกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปทำทางซ้ายหรือทางขวาเลยก็แทน2ไปก็เป็น2กำลัง2บวก4ก็เท่ากับ8เหมือนกัน แล้วก็สรุปเหมือนกันเลยครับข้อนี้พี่ขอก๊อปมาเลยนะ เพราะมันเหมือนกันทุกอย่างเลย เห็นไหมง่ายอย่างนี้เลย แต่ในโจทย์ความง่ายๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีโจทย์บางข้อที่แบบประยุกต์ขึ้นมานิดนึงมาดังข้อข้างล่างนี่นะครับ ก็คือ มันมีฟังก์ชันหนึ่งมี2ฟังก์ชันมาให้ใช่ไหมครับ แต่ฟังก์ชันหนึ่งเนี่ยมันดันให้เป็นตัวแปรครับ นั่นแหละครับมันก็จะยากขึ้นนิดนึงแต่เขาบอกมาเลยว่าถ้าเนี่ยมันมีความต่อเนื่องใช่ไหมครับ มันใบ้อะไรแล้วนะ ไปค่อยดูกันครับก็คือเรามาลองทำกันไปเรื่อยๆนะครับข้อ1นะครับ f 3นะครับเท่ากับ k ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเท่ากับมันอยู่ตรงนี้ แล้วคราวนี้เราจะไปหาลิมิตที่ฟังก์ชันไหนล่ะครับก็ฟังก์ชันที่ไม่เท่ากับนี่ครับเพราะว่าเราจะต้องการหาค่าเข้าใกล้ไงครับ เราก็เลยไปลิมิต square root x กำลัง2บวก7ลบ4ส่วน x กำลัง2ลบ 5x บวก6 x เข้าใกล้3นะครับ ก็จะเท่ากับลิมิต เจอแบบนี้เราต้องทำไงครับคูณสั่งยุบใช่ไหมครับ ทำตรงนี้เลยก็ได้ คูณ x กำลัง2บวก7บวก4ส่วน square root x กำลัง2บวก7บวก4 พอเราคูณสองยุคเสร็จปุ๊บตัวที่มันเขาเรียกอะไรนะเป็นผลต่างกำลังสองกันเราก็จะต้องใช้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองใช่ไหมครับมันก็จะเหลือลิมิต x เข้าใกล้3หน้ากำลังสองเป็น square root หายนะครับลบหลังกำลังสองก็4กำลังสองเป็น16นะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับเราถอดเขาเรียกอะไรแยก factor ได้เป็นยังไงบ้าง ก็จะได้เป็น x เขาเรียกอะไร x x ลบ2กับ x ลบ3ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น square root x กำลังสองบวก7บวก4ข้างบนนะครับเหลือเป็นลิมิต7ลบ16เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือลบ9ใช่ไหมครับ x กำลังสองลบ9เราก็สามารถแยก factor ออกมาได้เหมือนกันก็จะเป็น หน้าลบ3 x ลบ3กับ x บวก3แล้วก็ส่วนเดิม จากนั้นนะครับเราก็จะตัดตัวที่ตัดได้ครับ เห็นไหมครับ แล้วจากนั้นเราก็จะแทนค่า x ลงไปก็3บวก3เป็น6ส่วน3ลบ1ก็เป็น1ใช่ไหมครับ3กำลัง2เป็น9 9บวก7เป็น16 16ถอด square root เหลือ4ก็เป็น4บวก4ใช่ไหมครับก็เป็น6ส่วน8หรือเท่ากับ3ส่วน4นั่นเอง แล้ว3ส่วน4เนี่ยมันไปทำอะไรต่อได้ครับ3ส่วน4เนี่ยเขาบอกว่ามันมีความต่อเนื่องใช่ไหมครับแปลว่า3ส่วน4ของเราเนี่ยก็จะไปเท่ากับ k ใช่ไหมครับ แต่เราไม่ได้หา k ธรรมดา เราหา k กำลัง2บวก1ดังนั้นนะครับ k กำลัง2บวก1จึงเท่ากับอะไรครับ3ส่วน4กำลัง2บวก1จะเท่ากับ9ส่วน16บวก1 16บวก9เป็นเท่าไหร่ครับเป็น25บวกส่วน16นั่นเอง ก็ตอบข้อนี้นะครับ น้องๆคนไหนไม่ทันนะครับก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็เก็บไปดูได้ก่อนนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายของ ความต่อเนื่องแบบจุดกันก่อนนะครับ คราวนี้เราจะได้ใช้เรื่องที่เราเพิ่งเรียนไปนะครับก็คือ การใช้ absolute นี่ครับ ข้อ 1 นะครับ f 2เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ 0 ใช่ไหม แล้วก็ข้อ 2 เราก็ต้องแบ่งลิมิตออกเป็นลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวานะครับ ลิมิตทางซ้าย x เข้าใกล้ 2 ทางซ้ายนะครับ เราก็จะได้ว่าลิมิตทางซ้ายเนี่ย ค่ามันต้องน้อยกว่า 2 ใช่ไหมครับ พอเอา 2 มาลบเนี่ย ค่ามันจึงต้องติดลบ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น x ลบ 2 ส่วนลบ x ลบ 2 ใช่ไหมครับ ตัดกันปั๊บปั๊บ มันก็จะได้เป็นลบ 1 นั่นเองนะทีนี้เราก็จะมาหาทางขวานะครับ ขวานี้ไม่ติดลบนะมันเท่ากับ 1 ใช่ไหมครับ เราจะเห็นได้ว่า 2 อันนี้ไม่เท่ากัน ดังนั้นลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 เนี่ย หาค่าไม่ได้ ทำให้ฟังก์ชันเนี่ยไม่มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 2เห็นไหมครับ เพราะว่าเราเรียนเรื่องก่อนหน้ามาแล้ว เรื่องนี้ก็เลยง่ายแล้วก็มีทฤษฎีบทส่งท้ายนะครับ ก็คือถ้าเขาบอกว่าถ้า f และ g เนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a แล้วมันสามารถเอามาบวกลบคูณหารกันได้อะไรประมาณนั้น ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น แต่ก็รู้ไว้นิดนึงก็ดีครับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นความต่อเนื่องแบบช่วงครับ ความต่อเนื่องแบบช่วงเนี่ยจะคล้ายๆความต่อเนื่องแบบจุดเลยนะครับ แต่นะครับ ความต่อเนื่องแบบช่วงเนี่ยจะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะครับ นั่นก็คือแบบปิด 2 ฝั่ง ก็คือแบบนี้ครับ แบบปิดข้างเดียวปิดทางซ้าย แล้วก็แบบปิดทางขวาข้างเดียวอย่างนี้นะครับ โดยเราจะพิสูจน์ความต่อเนื่องแบบเขาเรียกอะไร ความต่อเนื่องแบบบนช่วงเนี่ยได้ยังไง ก็คือถ้าสมมติว่ามันมีช่วงปิดฝั่งไหนนะครับ เราต้องลิมิตเข้าใกล้ฝั่งนั้นด้วยครับ เหมือนสมมติพี่มีช่วงปิด2ฝั่งเป็นช่วงปิด AB เนี่ย พี่ก็ต้องA มันเป็นทางซ้ายใช่ไหมครับ พี่ต้องลิมิตจากทางขวาเข้ามา เหมือนดังรูปนี้ใช่ไหมครับ นี่คือช่วง A กับ B ใช่ไหมครับ พี่ก็ต้องลิมิตดูว่าค่าเข้าใกล้ฝั่งเนี้ย มันเท่ากับค่าตรงนี้หรือเปล่า แล้วพี่ก็ต้องมาดูว่าค่าเข้าใกล้ฝั่งเนี้ยมันเท่ากับค่าตรงนี้หรือเปล่า เหมือนกันครับ ในกรณีที่2ก็คือถ้าฝั่งนี้เป็นทึบฝั่งเดียวหรือว่าเป็นปิดฝั่งเดียวใช่ไหมครับ พี่ก็ต้องดูว่าค่าเข้าใกล้ฝั่งเนี้ยมันเท่ากับค่านี้หรือเปล่าเพียงอย่างเดียว แล้วก็ค่าเข้าใกล้ฝั่งเนี้ยมันเท่ากับค่าฝั่งนี้หรือเปล่าอย่างเดียวเลยครับ ถ้ายังงงดูเราก็ลองมาหาดูนะครับ เราลองมาทำดู ข้อ 1 นะครับ ข้อ 1เรายังไม่ได้อ่านใช่ไหมข้อ 1เนี่ยเราต้องการดูแค่ว่า f เนี่ยมีความต่อเนื่องบนช่วงนี้หรือเปล่า เราก็ดูนะครับว่าบนช่วงนี้มันทำให้สมการเนี่ยเป็นเท็จหรือเปล่านะครับ ข้อ 1 นะครับ f(x) เป็นจริงหรือเปล่าครับ บนช่วง -2 ถึง 2เป็นจริงนะครับ เราจะพูดว่าต่อเนื่อง บน -2 2 ครับ แล้วก็ข้อ 2 นะครับ ข้อนี้เป็นแบบปิด 2 ฝั่งใช่ไหมครับ เราก็ต้องพิสูจน์ข้อ 2 กับข้อ 3 นะ แล้วก็ต้องหา f -2 ก่อนพี่ทำ -2 กันนะ f -2 เท่ากับ square root 4ลบ -2 กำลัง 2ก็จะเท่ากับ square root 4ลบ4ใช่ไหมครับ ก็จะเท่ากับ square root 0หรือเท่ากับ 0แล้วก็ลิมิต x เข้าใกล้ -2 ทางขวาใช่ไหมครับ มันก็จะเท่ากับ แบบนี้มันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ก็แทนเข้าไปเลยก็เป็น square root 4ลบ2กำลัง 2เพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับ 0ซึ่งมันก็เท่ากันใช่ไหมครับ ข้อ 2 เสร็จสิ้นไปนะครับ ต่อไปเป็นข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 เราก็จะหาฝั่ง 2 บ้างใช่ไหม เราก็จะมาดูกันว่า f 2จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ square root 4ลบ2กำลัง 2เท่ากับ 0 เหมือนกันเลย และจากนั้นนะครับ ลิมิต x เข้าใกล้ 2 ทางลบเนี่ย ของ 4ลบ x กำลัง 2เนี่ย เท่ากับ square root 4ลบ2กำลัง 2หรือเท่ากับ 0 เช่นกัน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถพิสูจน์ได้เลยว่า เราก็สามารถสรุปได้เลยว่า f มีความ ต่อเนื่อง บนช่วง ปิด -2 ถึง 2 ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้าเรามีตรงนี้เราก็จะพิสูจน์ว่าทางนี้แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยเท่ากันหรือเปล่า ถ้าเรามีฝั่งนี้เราก็จะพิสูจน์ว่าฝั่งนี้แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยมีค่าเท่ากันหรือเปล่า เหลืออีก2กรณีนะครับ ก็คือกรณีฝั่งเดียวอีก2กรณี อันนี้ก็พี่เหมือนที่พี่พูดไปแล้วนะครับ ไม่พูดซ้ำเนาะ อันนี้เป็นฝั่งขวาฝั่งเดียวนะครับ เราก็จะเหลืออยู่แค่2ข้อนั่นคือข้อ1เราจะดูว่าในช่วงนี้ f(x) เนี่ย มีความต่อเนื่อง บน -3 ถึง 3 นะครับ ช่วงเปิดนะฮะ แล้วก็ข้อ 2 ใช่ไหมครับ เราก็ต้องหา f 3 ขึ้นมาก่อน ก็จะเท่ากับ square root 9ลบ3กำลัง2ซึ่งมันก็คือ 0 นั่นเอง แล้วก็ลิมิต x เข้าใกล้ 3 ทางอะไรครับ ทางบวกนะครับ ของ square root 9ลบ x กำลัง3เอ้ย x กำลัง2ก็จะเท่ากับ square root 9ลบ3กำลัง2ซึ่งมันเท่ากับ 0 นะครับ ง่ายๆแบบนี้เราก็สามารถสรุปได้ว่า f มีความต่อเนื่อง บนช่วง -3 ถึง 3 นะครับ ถึงปิด 3 แบบนี้เลย ง่ายๆ ข้อสุดท้ายนะครับ เป็นฝั่งซ้ายนะครับ เราก็ต้องพิสูจน์ข้อ 1 เหมือนเดิมครับ ก็คือเรามาดูว่าในช่วงนี้มันทำให้ฟังก์ชันเนี้ยเป็นจริงทุกอย่างหรือเปล่านะก็ f(x) มีความต่อเนื่อง บนช่วง 1 ถึง 4 ครับ แล้วก็ข้อ 2 นะครับ f 1 ใช่ไหมครับ จะเท่ากับ 1กำลัง2บวก3คูณ1ลบ4จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ1บวก3ลบ4ก็เป็น 0 ลิมิต x กำลัง2บวก 3x ลบ4เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ทางซ้ายนะครับ ก็จะเท่ากับ1กำลัง2ลบบวก 3x ลบ4ซึ่งก็เท่ากับ 0 เช่นกันครับ เราก็สามารถสรุปได้เลยว่า f มีความต่อเนื่องใช่ไหมครับ บนช่วงแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าบนช่วงเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเท็จในตอนไหนใช่ไหมครับ เหมือนสมมติเรามีฟังก์ชันอะไรสักอย่างที่เป็น1ส่วน x ครับ แล้วจากนั้นเนี่ยช่วงที่เราสนใจเนี่ยมันมี0เข้าไปเกี่ยวข้องเหมือนเป็นช่วงเนี้ยอย่างเงี้ยข้อนี้จะไม่เป็นจริงครับ เพราะว่าเราไม่สามารถใช้ส่วน0ได้เราจะไม่นิยามมันเอง ไปพักได้นะครับ